ทีมฟุตบอลเยาวชนฮังการีคว้าแชมป์แห่งชาติรุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ ปี หลังจากทำคะแนนออกมาได้ห่างอย่างน่าประทับใจและประหลาดใจกันในคราวเดียว ด้วยชัยชนะ สี่สิบสามต่อหนึ่ง แม่ทำให้นึกถึงฉากตลกในหนังเรื่องนักเตะเสี้ยวลิ้มยี่กันเลยทีเดียว คือเรื่องมันเป็นงี้ครับคุณผู้ชมครับ ทีม KerekegyháziSE และทีม มิโครซี จี วาย เอฟ อี นะครับมีอยู่ สี่สิบสาม คะแนนเท่ากัน โดยก่อนหน้านี้ สอง ทีมนี้ต้องแยกไปแข่งอีกนัดหนึ่งว่าง่ายก็คือทั้งคู่เนี่ยมีคู่แข่งที่ต้องไปเจอกันอยู่แล้วครับ แต่ทางทีม มิโครซี จี วาย เอฟ อี มีลูกได้เสียที่ดีกว่ามากถึง สี่สิบ ประตู ซึ่งในทางหลักการแล้ว หากพวกเขาคว้าชัยชนะในนัดสุดท้ายนี้ที่เราบอกไป ยังไงแชมป์ก็อยู่ในกำมือของทีม มิโครซี จี วาย เอฟ อี อย่างแน่นอน ซึ่งแทบจะรับประกันได้เลยว่าจะได้แชมป์ฟุตบอล ยู สิบสี่ เป็นครั้งแรก แต่แล้วครับในนัดล่าสุดเนี่ยเมื่อทีม KerekegyháziSE คว้าชัยชนะเหนือทีมพาวโมโนโซราไป สี่สิบสาม ประตูต่อหนึ่ง ซึ่งเป็นทีมสุดท้ายในตาราง ขณะที่ทีม มิโครซี จี วาย เอฟ อี ทำได้เพียง หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ในนัดล่าสุด ซึ่งทีม มิโครซี จี วาย เอฟ อี นะครับ ก็เรียกได้ว่าแหมกำลังจะเตรียมฉลองตำแหน่งแชมป์ของตนกันซะแล้ว จากคว้าชัยชนะมาได้สบายๆ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ แต่อย่างที่บอกไปครับคุณผู้ชมครับ พวกเขาได้รับข่าวที่ไม่น่าเชื่อว่าจริงๆแล้ว พวกเขาได้อันดับที่สอง ตามหลังทีม KerekegyháziSE ที่ได้ชัยชนะ สี่สิบสาม ประตูต่อหนึ่งมา ซึ่งตอนนั้นก็ถึงกับมีการเรียกไปสอบสวน โดยสหพันธ์ฟุตบอลฮังการีกันเลยทีเดียวครับ ก่อนหน้านี้ครับคุณบาลินแอลโดส ประธานของทีม มิโครซี จี วาย เอฟ อี ก็บอกครับว่าก่อนอื่นเลย ผมเสียใจเป็นอย่างยิ่งสำหรับเด็กๆในทีมของเรา เพราะนี่จะเป็นตำแหน่งแชมป์แรกของ มิโครซี จี วาย เอฟ อี ในทุกกลุ่มอายุ ในตอนนั้นเกมก็จบลง เราชนะในเกมล่าสุด หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ได้รวมแล้วก็ สี่สิบเอ็ด คะแนน เราก็ดีใจ แต่ว่าในตอนนั้นเราได้ยินข่าวมาจากกรรมการว่ามันยังมีทีมที่แข่งในนัดอื่น ที่เขามีสถิติประตูสูงและเราก็กลายมาเป็นอันดับสองซะงั้น บาลินแอโดสนะครับก็เล่าต่อว่าจากนั้นก็เกิดเรื่องที่น่าตกใจที่มีทีมที่ยิงได้ สี่สิบ กว่าประตูในการพบกัน แปดสิบ นาที ซึ่งในตอนแรกทำได้ สาม ประตูในนาทีที่ หกสิบ เวลามันล่วงเลยไปขนาดนั้นแล้ว แล้วอีก ยี่สิบ นาทีที่เหลือพวกเขายิงได้ยังไงตั้ง สี่สิบ ลูก ซึ่งคุณบาลินแอดอสนะครับประธานทีม มิโครซี จี วาย เอฟ อี ก็หวังว่าการสอบสวนของสหพันธ์จะให้ความกระจ่างว่าทีม KerekegyháziSE ที่ยิงไปทั้งหมด สี่สิบสาม ลูกในนัดเดียว จะจัดการกับชัยชนะที่น่าประทับใจนี้อย่างไง และหากพบหลักฐานการเล่นผิดกติกา ทีม มิโครซี จี วาย เอฟ อี ก็จะได้รับตำแหน่งที่พวกเขาฝึกกันมาอย่างหนักหน่วง แต่ในขณะเดียวกันครับคุณผู้ชมครับ ทีม KerekegyháziSE ยังคงเฉลิมฉลองครั้งประวัติศาสตร์ และแอนทาวคุนสกี้ ประธานของทีม KerekegyháziSE ก็ยืนยันว่าทุกคนที่นั่นในสนามมีสติสัมปชัญญะที่ชัดเจน ครบถ้วน แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้มีการแก้ไขหรืออัปเดตแมตช์นี้เลย เพราะมันมีการตัดสินอย่างถูกต้องไปหมดแล้ว ซึ่งประธานแอนทาวคุนซากินะครับของทีม KerekegyháziSE ก็เล่าว่า โค้ชของทีมผมเนี่ยสั่งให้น้องๆในทีมไปยิง ห้าสิบ ประตูก่อนเข้าการแข่งขัน และท่านประธานก็โชว์ขิงไปอีกหนึ่งว่าต้องขอโทษฝ่ายตรงข้ามจริงๆนะครับสำหรับการถล่มในครั้งนี้ มาทางฝั่งทีมพาโมโนสโตรากันบ้างครับ ซึ่งเป็นทีมที่พ่ายแพ้มาอย่างเจ็บปวด ถูกถล่มมา สี่สิบสามต่อหนึ่ง เขาก็ยืนยันเองเลยว่ามันไม่มีการเล่นผิดกติกาอะไรเลย และนี่ก็เป็นเพียงทีมเยาวชน สิบสี่ ปีเท่านั้น สรุปง่ายๆเร็วๆแบบนี้เลยก็คือทีม KerekegyháziSE ก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์ด้วยการมี สี่สิบสาม คะแนน มีลูกได้เสียบวก หนึ่งร้อยสามสิบสอง ส่วนทีม มิโครซี่ จี วาย เอฟ อี มีคะแนน สี่สิบสาม คะแนน ประตูได้เสียบวก หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เฉือนกันไปนิดเดียวจริงๆครับ ซึ่งเรื่องราวชัยชนะแล้วก็ตำแหน่งแชมป์ที่ไม่น่าเป็นไปได้ของทีม KerekegyháziSE ก็ได้กลายเป็นข่าวไปทั่วโลกครับ และส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมองไปทิศทางเดียวกันว่า ถึงแม้คู่แข่งจะต่างชั้นแค่ไหน แต่การไปทำประตูมากขนาดนี้ มันไม่น่าจะเป็นไปได้เลยจริงๆ อ่ะแล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ ก็เข้ามาคอมเมนต์กันที่ด้านล่างได้เลยนะครับมาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ